อ่ะสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ มาพูดคุยสักหน่อยนะอ่ามาทำคลิปนะ ตอนนี้มีนกอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมที่เก่งมากๆเลยนะครับผม ได้ข่าววันนี้ ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับผม อ่าเป็นนกกรงหัวจุกประเภทอ่านับดอกสี่ยกนับดอกนะครับผม และตอนนี้นะครับผม ที่ได้ข่าวมานะครับผมเขาเลี้ยงอยู่แค่อ่า ไม่เกินครึ่งปีนะครับผมจากซื้อมา สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมตอนนี้นกตัวนี้ได้มูลค่าขึ้นไป สามแสนเลยนะครับผม โอ้โหก็ขอปรบมือด้วยนะครับผม เป็นนกอ่าใกล้บ้านผมเองนะครับผมจากการที่ร้องเล่นดีนะครับผมอ่า อ่าเป็นนกที่ว่ายืนร้อง ได้ดีมากนะครับผมร้องเล่นเต้นลิกเก่งมีความสามารถครบเครื่องนะและที่ทำคลิปนี้นะครับผมเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมกับ เพื่อนๆที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะ เออเขาซื้อมาแค่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมตอนนี้นะมีคนยื่นซื้อถึง สามแสน แล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับผม ว่านกกรงหัวจุกมันมี มูลค่า มากขนาดไหนเออและถ้านกเพื่อนๆไปเก่งขนาดนั้นนะ เออก็มีมูลค่านะถูกไหม เพื่อนๆลองคิดดูนะตลอดชีวิตเรานะมันจะมีนกที่ คู่บุญคู่บารมีสักกี่ตัวนะครับผม อ่า เป็นนกที่รู้เรื่องเพื่อนๆลองคิดดูนะตอนนี้กำลังมาเลยนะครับผม อ่ะนกเออริเคนอยู่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะตอนนี้ เป็นนกอีกตัวนะครับผมที่กำลังน่าจับตามอง ชื่อว่าเฮอริเคน อ่ะวันนี้ก็ได้ข่าวมาว่าได้ที่หนึ่งเพื่อนๆลองคิดดู นกได้หัวได้อะไรมานี่คือมันสุดยอดนะครับผมและสิ่งที่ตามมานะ เมื่อเราแข่งนกติดรางวัลนะครับผมและจะจะมีคนตามซื้อนะ ตาม step นะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมมันเป็นการ up มูลค่านกของเราขึ้นไปด้วยนะครับผมอ่ะ เพื่อนๆเจอกันแล้วหรือยังนะครับผมนกคู่บุญคู่บารมี ที่ทำให้เพื่อนๆ อ่ามีได้เงินเป็นกอบเป็นกำลงแข่งขันที่ไหนก็เอาตัวรอดนะครับผมพารางวัลกลับบ้านมาได้ตลอด ลองคิดดูเพื่อนๆจะมีนกแบบนั้นสักกี่ตัวนะครับผม อ่าแล้วใครเจอแล้วนะใครมีแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะวันนี้ผมก็ มายกตัวอย่างนะนกเก่งหนึ่งตัวนะเจ้าตัวนี้นะครับผม ร้องเร็วมากนะครับผมร้องเร็วจริงๆนะครับผมแล้วก็ คิดว่าราคาเขาอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับผม คิดว่าอาจจะเป็นยอดนกในอีกไม่ช้านะครับผมเพื่อนๆจับตาดูได้เลยนะครับผม ใน TikTok นะครับผมสามารถพิมพ์ได้ว่าเฮอริเคนนะครับผมเพื่อนๆจะไปเจอกับเจ้านกตัวนี้ที่กำลังขึ้นนะ เป็นม้ามืดอีกตัวหนึ่งนะครับผมในนกกรงหัวจุกสี่ยกนับดอกนะครับผมและ เพื่อนๆที่เก่งนกกรงหัวจุกอยู่อาจจะได้เห็นในไม่ช้านะเพราะตอนนี้กำลังเดินสายนะเพราะว่าเจ้านกตัวนี้นะตอนนี้ ไปสนามไหนก็เอาตัวรอดได้ร้องเก่งร้องเร็ว อ่าแล้วยิ่งยกเชยก็มีดอกตลอดนะครับผม เป็นนกเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับผมเปรียบเสมือนดาวดาวดวงใหม่ที่ได้ จุติขึ้นมาแล้วนะครับผมและเราก็มาดูกันนะครับผมว่าในช่องผมนะ เอฟ ซี จะเจอนกแบบนั้นแล้วหรือไม่นะครับผม สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าเออพี่นี่ผมเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะผมเจอดาวดวงใหม่แล้วมันกำลังเล่นกำลังขึ้นกำลังกินนะครับผม อ่าและจะทำนำมานะครับผมเงินทองให้กับเพื่อนๆมากมายนะครับผม ค้นหาให้เจอนะครับผมตัวไหนถ้าไม่เล่น พยายามถึงที่สุดแล้วเราปล้ำจน ภาษาบ้านๆก็บอกมันปล้ำเหมือนเสือกินเต่านะครับผมก็เหนื่อยเลยนะ เราก็ควรพอแค่นี้เปลี่ยนตัวนะครับผมเราควรหาตัวใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าตัวที่มันเข้ากับเราจริงๆเข้ากับ สภาพแวดล้อมเรา อ่าเราแต่งง่ายเขาร้องตามที่ต้องการของเราอันนี้เพื่อนๆก็คือ ถือว่าโชคดีถ้าเพื่อนๆเจอตัวนั้นนะ อ่าแต่ช่องผมหลายๆคนที่เจอกันนะครับผมจะเจอไปว่า เล่นดีเออแต่ว่าได้สักขนสองขนแล้วก็หายไปเลย ไอ้นี้เพื่อนๆผมจะเจอกันมากกว่านะครับผม เพื่อนๆต้องหาให้เจอไอ้ที่เก่งแล้ว ต้องเก่งนานด้วยนะครับผม ไม่ใช่เก่งแค่สนามสองสนาม เขาเรียกว่า เอาเป็นบางขนบ้างขนนี้เล่นแบบขนนี้ไม่เล่น เออ ไหนใครเจอนกที่ดีกับตัวเองแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะว่าพี่เออผมมีทาโร่นะ ตอนนี้ดาวกำลังจุติ เออความสามารถกำลังเกิดขึ้นมานะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าเออพี่ของผมอ่ากินเสียงทองอยู่ กินดาวรุ่งอ่ากินอะไรประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเพื่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนนะว่าเออเรามีนกตัวที่กำลังจะขึ้นพูดคุย คุยโม้กันได้นะครับผม อ่ากลุ่มนี้สร้างมาสร้างขึ้นมาเพื่อพูดคุยเรื่องนกกรงหัวจุกอยู่แล้วนะครับผมและใครมีนกเก่งมีวิธีการทำให้นกเก่งได้ดีก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์เข้ามาได้นะเออช่องเราเป็นอ่ายินดีนะครับผมเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะเรื่องอื่นไม่เอานะครับผมขอนกกรงหัวจุกล้วนๆ เหมือนเคสที่ผมมายกวันนี้นะครับผมเจ้าเงอริเคนเจ้าของซื้อมา สองพันแปดร้อย เพื่อนๆลองคิดดูนะ มันขึ้นไป สองสาม แสนได้ยังไงเพื่อนๆลองคิดดูความเก่งกาจนะครับผม ยิ่งเก่งทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งกินรางวัลเยอะๆนะครับผมราคาก็จะอัพขึ้นไปสูงนะครับผม
กล้ามปูอ่ะ
และผมได้ยกเคสนี้มาเป็นตัวอย่างให้กับ เอฟ ซี ในช่องของผมทั้ง สามพันหกร้อย คนนะครับผมว่าอ่านกคู่บุญบารมีมันมีนะครับผม ค้นหามันให้เจอและมันอาจจะสร้างบ้านให้เพื่อนๆได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆเจอจุดนั้นก็ ยินดีด้วยนะครับผมหรือใครเจอแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมว่า ตอนนี้นก เคยมีคนขอซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ เออเหมือนใครจับตาดูเห็นในคลิปนี้นะครับผมจะได้เพิ่มไปเป็น เอฟ ซี ของท่านนะครับผม ไม่ต้องมากอย่างเช่นเพื่อนๆมีนกอยู่ตัวหนึ่งกินรางวัลอยู่ตอนนี้ชื่อเสียงกำลังขึ้นชื่อเจ้าทาโร่ก็สามารถเม้นทาโร่มาข้างใต้ได้เลยเพื่อให้เพื่อนๆไปติดตามนกของท่านๆได้นะครับผม อ่าผมจะดีใจมากเลยถ้าบอกว่ามาจากช่องพี่ซันครับมาเจอแล้วนะครับผมเท่านี้เจ้านี้เจ้านี้ เขาถือว่าเป็นยอดนกที่กำลังจะเก่งเราจะได้ รู้กันด้วยนะ ว่าประชากรนกที่เก่งๆในประเทศไทยมันมีตัวไหนกันบ้างนะตอนนี้นะครับผม มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับผมเพื่อนๆเพราะว่านกราคาหลักล้านตอนนี้มันมีหลายตัวแล้วนะครับผม ประเมินค่าไม่ได้นกกรงหัวจุกที่เก่งมีเยอะนะครับผม เอ่อที่ผมมาทำคลิปนี้นะเผื่อเพื่อนๆจะได้มีแรงบันดาลใจในการหาดาวรุ่งนกเก่งนะครับผมมาทำกัน เออ ในเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมผมมาทำอ่าความรู้เกี่ยวกับนกกรงหัวจุกอะไรก็ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ